วันนี้เด็กๆกิน ปลาเส้นนะคะ วันนี้แม่ให้กินปลาเส้นกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนำชัยมีทางเข้าไหมลูก ฮะมีทางเข้าไหม ดูนะคะ อันนี้วงหนึ่ง อันนี้วงหนึ่งกลุ่มนี้วงหนึ่งนะคะ แล้วก็ กลุ่มทางนี้อีกวงหนึ่งค่ะ กลุ่มทางนี้อีกวงหนึ่ง โอ้ทางนี้ว่างเยอะเลย มากินวงนี้มาลูกมา พากันจองวงนี้กันอยู่นะคะ อาตุนตุนก็กินไม่เงยหน้าเงยตาเลยอานำชัยไปกินกับเขาสิลูกวิ่งตามแม่ทำไม ฮะวิ่งตามแต่แม่นะคะคนนี้ ไปลูกไปกินไป เดี๋ยวคงน่าจะเข้ากินทีหลังนะคะ เหลือไว้ให้พี่ๆคนอื่นด้วยนะพวกหนูนะ อย่ากินกันหมดนะ ส่วนของเด็กหลังบ้านก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ของเด็กหลังบ้านเตรียมให้เด็กหลังบ้าน มีทั้งขนมขบเคี้ยวแล้วก็ปลาเส้นนะคะโอ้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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ยื้อกอดแม่ยื้อกอดแม่ กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนี่ยค่ะ เป็นทั้ง อาหารแล้วก็ขนม ที่แม่นาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญได้เมตตามานะคะ ก็จะไปซื้อมาให้พวกเขากิน แม่กิ่งก็ไม่ได้ให้กินทุกวันนะคะสำหรับปลาเส้นกับขนมขบเคี้ยว ก็ กินเป็นบางวันค่ะนานๆให้กินทีเนาะ สตางค์ยังไม่ยอมกินแต่ตามเก็บทีหลัง กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม ลายเสือซะส่วนใหญ่มีวัวแจมหนึ่งนะคะมีวัวแจมหนึ่ง สตูลกินทันไหมลูก สตูลเห็นนางเป็นแบบนี้เรื่องกินนางเรื่องใหญ่นะคะสตูลเนี่ยแล้วก็เป็นแมวที่กินไวมากๆเลยนะคะ ทั้งอาหารทั้งอาหารน่ะนางไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นขนมเนี่ย ขนมไม่ว่าจะเป็นขนมแบบนี้แล้วก็ขนมปลาเส้นด้วย นางก็จะกินเก่งมากๆกินไวมากๆ มาลูกมากินวงนี้มา วงนี้ยังว่างอยู่เยอะอยู่เลยลูกมีทางเข้าเยอะเลย ยังไม่มานะคะ เด็กหลังบ้านก็ร้องเรียกแล้วค่ะเด็กหลังบ้านก็ร้องเรียกแล้วเดี๋ยวแม่กิ่งเอาไปให้เด็กหลังบ้านกินก่อนนะคะ มาเด็กหลังบ้านมา หลังบ้านก็มีขนมให้กินนะคะ มาเร็วลูกมากินด้วยกันมา เร็วมากินด้วยกันเร็วเคนตาหลบลูกพี่ซับมาเคนตาหลบเร็ว เดี๋ยววงแตกแล้วลูก มาเร็วมาเร็ว ทองสุกกินตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วสองพี่น้องนี่ไม่กินเหรอเนี่ย ฮะ ทองเอกไม่กินเหรอลูกนั่งจ้องน้องเหมือนประมาณว่าจะแย่งที่นอนน้องนะคะ ส่วนเคนตะกินหลังกง ส่วนกลุ่มนี้ก็ ไม่เงยหน้ากันเลย ไม่ยอมเงยหน้ากันเลยนะคะกลุ่มนี้ อันนี้พี่ซับกินมุมนี้ค่ะพี่ซับกินมุมนี้ ส่วนนำโชคก็กินมุมนี้นะคะ โอ้โหของนำโชคมีเยอะเลยลูก เป็นของชอบเหมือนกันนะคะของชอบเหมือนกัน กำไลทอง กำไลทองกินขนมไหมลูก ฮะกำไลทองกินขนมไหมคะ นำโชค กำไลทองกินขนมไหมลูก ฮะ กำไลทองกินไม่เป็นนะคะนางไม่เคยกินขนมขบเคี้ยว แต่นางจะกินแต่อาหารพิเศษของนางอย่างเดียวค่ะ นอนรับลมเย็นๆนะคะนอนรับลมเย็นๆนอนสบายอกสบายใจอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมุมของแม่ลูกเขาค่ะแม่ลูเซียกับลิซ่า หน้าตาเหมือนกันไหมคะแม่ลูกสีเดียวกันเลย แต่ต่างกันที่ไซส์ค่ะ <laughs> ต่างกันที่ไซส์ วันนี้อากาศเย็นดีสบายนะคะไม่ร้อนลมก็เข้ามาค่ะลมจะโกะเข้ามาตรงด้านข้างตรงนี้ดีเหมือนกันค่ะ ก็เลยนอนสบายๆนะคะ แม่กำไลทองของเราก็นอนสบายๆเหมือนกันค่ะ ส่วนข้างในก็พากันกินอาหารขนมขบเคี้ยวนะคะ กินกันอย่างอร็ดอร่อยในรอบบ่าย อุ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย เดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อค่ะ ถุงทองกินหรือยังลูก ฮะถุงทองกินหรือยัง พี่ทิวก็กินพอแล้วใช่ไหมแต่ละคนนั่งตะมุตะมิกันนะคะหลังจากที่กินกันเสร็จแล้ว ทองสร้อยล่ะลูกทองสร้อยกินไหม ฮะ ดูพ่อตัวดี อันนี้พ่อตัวดีทองเอกนะคะ ยังเหลือเยอะอยู่นะคะยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยวคงจะมาตามเก็บกันกินค่ะ เดี๋ยวคงจะค่อยๆมาเก็บกินกัน กำลังนอนหลับกันอยู่พอดีแม่เอามาให้กินก็เลยพากันตื่นมาหมดเลยนะคะ ตื่นมาหมดเลย เดี๋ยวไปดูในบ้านกันต่อเลยนะคะว่าในบ้านของเรากินกันเสร็จหรือยัง ผ่านไปอีกสักพักก็น่าจะหมดค่ะน่าจะหมด พอแล้วใช่ไหมลูกพวกหนูกินอิ่มกันแล้วใช่ไหม โอ้โหวงนี้ก็เหลือเหมือนกันค่ะวงนี้ก็เหลือเหมือนกัน อร่อยอร่อยนะงั้นนอนต่อนะ นอนต่อนะแม่ไม่กวนแล้วนะ เทวดาน้อยทั้งหลายของแม่แม่ไม่กวนแล้วนะพวกหนูนอนกันนะลูกนะ รู้ไหมคะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ในยามที่ลูกๆได้กินอิ่มนอนหลับแล้วก็ไม่เว้นที่จะถ่ายคลิปมาให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูกันค่ะ ทีนี้เป็นคิวของนำชัยแล้วค่ะเป็นคิวของนำชัยแล้ว แม่ทองเพิ่มกินหรือยัง ฮะ นำพากินไหมลูกนำพากินขนมเป็นไหมคะ กินขนมไหมลูกลงมากินนะเดี๋ยวนำพาลงมากินนะ นะลูกนะ กลางคืนจะอยู่ข้างบนนะคะกลางวันเขาจะลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้ค่ะนำพาสตังไม่กินขนมครับสตังกินแต่อาหารครับ เอ้า ตามแม่ ตามแม่หนุ่มผมแกะ หนุ่มผมแกะของเราตอนนี้หายดีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังกินยาอยู่ค่ะก็ยังกินยาอยู่ไอ้ที่น้องคันๆก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะ ไม่เป็นผื่นแดงขึ้นแล้วแล้วก็ที่เป็นอยู่ก็ขนก็เริ่มขึ้นค่ะขนเริ่มขึ้นแผลก็หายแล้วค่ะ เนี่ยค่ะแผลหายแล้ว ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆค่ะสำหรับนำชัย น้องไม่ต้องทรมานคันเนาะ ไม่ต้องทรมานคันที่ตัวเองอีกแล้วค่ะ แต่หมอก็ยังให้กินยาอยู่ค่ะยังให้กินยาอยู่ งั้นคลิปนี้ส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ น้ำชัยขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนลูก น้ำชัยขอบคุณครับ น้ำชัยขอบคุณครับ